สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพิธาลุกสวนชาดาเชือดนิ่มๆหลังให้เลิกนโยบายหาเสียงเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมในการประชุมรัฐสภาล่าสุดนายชาดาไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานีเขตสองพรรคภูมิใจไทยได้ลุกขึ้นพูดในสภาขณะกำลังเข้าสู่การโหวตเลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีโดยระบุว่าจุดยืนพรรคไม่สนับสนุนนายกที่มาจากพรรคการเมืองที่แก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง และเรียกร้องให้พรรคการเมืองที่แสดงเจตจำนงตั้งรัฐบาลแสดงจุดยืนเช่นกันทั้งนี้หากพรรคการเมืองที่ตั้งรัฐบาลโดยพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลสำเร็จพรรคภูมิใจไทยขอเป็นฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลและค้านการแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง ยืนยันพรรคภูมิใจไทยไม่มีเจตนาจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะเคารพมติประชาชนนายชาดายังกล่าวอีกว่ากรณีที่นายพิธาอ้างมี สิบสี่ ล้านเสียงที่จะแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง แต่เชื่อผู้ที่จะลงให้ สิบสี่ ล้านเสียงไม่คิดว่าจะแก้กฎหมายไม่ให้เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่สถาบันหลักของชาติและหลายคนพูดถึง ยี่สิบห้า ล้านอยากฝากว่าคนที่จะเป็นนายกและรัฐบาลคนไทยไม่ได้มีแค่ สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า ล้านคนต้องเป็นนายกของคน หกสิบ ล้านคนเป็นนายกของประเทศไทยไม่ใช่เป็นนายกหรือรัฐบาลของพรรคใดพรรคหนึ่งอย่าหลงระเริงคำว่า สิบสี่ ล้านเสียงไม่ใช่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เรื่องชี้ขาดของประเทศนี้ล่าสุดนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีลุกขึ้นใช้สิทธิพาดพิงว่ากรณีที่นายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยได้มีการติติงบุคลิกของตนได้ติติงภาวะผู้นำของตนซึ่งตนก็กำลังพัฒนาอยู่เหมือนกันพยายามที่จะพัฒนาให้เป็นคนที่ฟังมากกว่าพูดตนก็พัฒนาภาวะผู้นำของตนให้เป็นคนที่รักษาคำพูดเหมือนกับสโลแกนของพรรคภูมิใจไทยเป๊ะว่าพูดแล้วทำเพราะเฉพาะสัญญาที่เคยให้ไว้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรก็คงที่จะต้องทำตามอย่างนั้นและตนยังพยายามที่จะพัฒนาและคุณลักษณะความเป็นผู้นำของตนว่าถึงตนจะไม่เห็นด้วยกับทุกเรื่องกับนายที่ชาดาพูดมาแต่ตนเห็นว่าท่านมีเสรีภาพในการที่ท่านจะพูดและนี่คือหน้าที่ของรัฐสภาที่นายชาดาก็มีประสบการณ์แบบนึงมีความคิดแบบนึงตนก็มีชุดความคิดและประสบการณ์แบบนึงนี่คือสาเหตุที่เราต้องใช้รัฐสภาในการแก้กฎหมายนิติบัญญัติและข้อขัดแย้งตลอดมาของประเทศไทยนี่คือสิ่งที่ตนอยากเห็นมาตั้งแต่สมัยที่แล้วสิ่งที่นายชาดาพูดถึงเรื่องของการลดโทษมีการคุ้มครองซึ่งเวทีนี้เป็นเวทีเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เวทีในการแก้ไขกฎหมายใดๆฉะนั้นตรงนี้ตนคิดว่าเป็นบรรยากาศที่ดีผู้นำที่ดีของประเทศนี้ต้องมีความอดทนอดกลั้นรับฟังข้อกล่าวหาที่จะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่นี่คือสี่ข้อที่ผมสัญญาผ่านประธานไปยังนายชาดาและพรรคที่อยู่ในรัฐสภารวมถึงสภาสูงว่านี่เป็นสี่คุณลักษณะสำคัญ ที่ผู้นำของประเทศควรจะมีผู้แทนราษฎรก็คือผู้แทนราษฎรที่มีความคิดเห็นต่างแล้วถ้าเราพูดกันอย่างมีวุฒิภาวะพูดกันอย่างไม่มีคำหยาบคายแล้วใช้เหตุผลกันนี่คือทางออกของประเทศในทุกความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่ตนเห็นด้วยกับนายชาดามากเป็นอย่างยิ่งแต่สิ่งที่ตนไม่เห็นด้วยอาจจะเป็นข้อที่คลางแคลงใจอยู่คือเรื่องเกี่ยวกับศาลอาญาระหว่างประเทศหมายความว่าอาชญากรรมทางสงครามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ข้อที่นายชาดาอาจจะกังวลคือข้อที่ ยี่สิบเจ็ด แต่ประเทศต่างๆทั่วโลกที่เป็นระบบเดียวกันกับเราระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขมีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประเทศฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วพระองค์ท่านอยู่เหนือการเมืองและท่านทรงใช้อำนาจผ่านคณะรัฐมนตรีอยู่แล้วตรงนี้ไม่ได้เป็นประเด็นอย่างที่กล่าวหาผมไม่เห็นด้วยอย่างแรงและการที่จะบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวในการเข้าศาลอาญาระหว่างประเทศคือการที่มีคนพูดว่าใครหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์เอาปืนไปยิงมันเลยผมไม่แน่ใจว่าคนที่สูญเสียไปตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงเมื่อหลายปีก่อน เก้าสิบเก้า ศพที่ราชประสงค์และย้อนหลังไปถึง หก ตุลา สิบสี่ ตุลาเป็นต้นที่ยังไม่รู้ว่าวัฒนธรรมรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นเขาจะรู้สึกอย่างไรเมื่อมีคนอภิปรายเรื่องนี้ในสภาซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ